SmartHeart รู้ดีว่าสุนัขแต่ละตัวแตกต่างกัน เราจึงพัฒนาสูตรอาหารที่หลากหลาย และเหมาะสมกับทุกช่วงวัยของเขา อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากล จึงมั่นใจได้ในคุณค่าโภชนาการที่ครบถ้วน สมาร์ทฮาร์ทมีอาหารสำหรับทุกช่วงวัยและทุกสายพันธุ์ ดังนี้ 1. อาหารลูกสุนัขชนิดเม็ด 2. อาหารสุนัขโตชนิดเม็ด 3. อาหารสุนัขโตพันธุ์เล็กชนิดเม็ด 4. อาหารสุนัขชนิดเปียก อาหารลูกสุนัข เริ่มจากอาหารลูกสุนัขชนิดเม็ดสมาร์ทฮาร์ทจะมีด้วยกัน 2 สูตรนะคะ สูตรหย่านมถึง 1 ปี และลูกสุนัขพันธุ์เล็ก เม็ดเล็ก เคี้ยวง่าย เหมาะกับขนาดปากและฟันของเขา และยังมีส่วนผสมของกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นพรีไบโอติกที่มีประโยชน์ในน้ำนมแม่ และช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีต่อระบบทางเดินอาหารและระบบขับถ่าย พร้อมด้วยสารสกัดยาฆ่าที่ช่วยลดกลิ่นอืดค่ะ สูตรสำหรับลูกสุนัขอายุ 3 เดือนถึง 1 ปี ก็อุดมไปด้วยคุณค่าอาหาร แถมยังมีให้เลือกถึง 2 รสชาติด้วยนะคะ อาหารลูกสุนัขชนิดเม็ดสมาร์ทฮาร์ทนอกจากจะมีคุณค่าจากนม ธัญพืช วิตามิน และแร่ธาตุ แล้วก็ยังมี DHA และเลซิทิน ดีต่อสมอง โอเมก้า 3 ช่วยให้หัวใจแข็งแรง วิตามิน E และซีลีเนียม ช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน วัตถุดิบคุณภาพสูง ย่อยง่าย เพิ่มประสิทธิภาพของระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย โอเมก้า 3 และ 6 ช่วยบำรุงผิวหนังและขนให้เงางาม แคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน อาหารสุนัขโต เมื่อสุนัขเริ่มโตเต็มวัย เขาต้องการสารอาหารที่เหมาะกับช่วงวัยของเขา อาหารสุนัขโตชนิดเม็ดสมาร์ทฮาร์ทมี DHA และเลซิทินช่วยบำรุงสมอง โอเมก้า 3 ช่วยให้หัวใจแข็งแรง โอเมก้า 3 และ 6 ช่วยบำรุงผิวหนังและขนให้เงางาม วิตามิน E และซีลีเนียม ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน วัตถุดิบคุณภาพดีต่อระบบย่อยอาหาร แคลเซียมและฟอสฟอรัส ดีต่อกระดูกและฟัน แถมยังมีถึง 6 รสชาติแสนอร่อยด้วยนะคะ สุนัขโต พันธุ์เล็ก สำหรับใครที่เลี้ยงสุนัขโตพันธุ์เล็ก SmartHeart ขอแนะนำ อาหารสุนัขโตพันธุ์เล็กชนิดเม็ด SmartHeart นอกจากครบคุณค่าสารอาหารสำหรับสุนัขโตแล้ว ตัวเม็ดยังกรุบกรอบ และมีขนาดเล็กเหมาะกับรูปปากและฟันของเขา ช่วยลดการสะสมคราบหินปูน แถมมีให้เลือกถึง 3 รสชาติ อาหารเปียก อาหารสุนัขชนิดเปียกสมาร์ทฮาร์ทผลิตจากเนื้อสัตว์แท้ จะกินสลับมื้อกับอาหารเม็ด หรือจะคลุกกับอาหารเม็ดก็ได้ มีทั้งแบบกระป๋องและแบบซอง ทั้งสองแบบช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง บำรุงขนและผิวหนัง เสริมสร้างกระดูกและฟัน เทคนิคการเปลี่ยนอาหาร ควรเริ่มจากการเพิ่มอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ททีละนิด และเพิ่มมากขึ้น จนเหลือแต่อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทเพียงอย่างเดียว ภายใน 5-7 วัน ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ติดต่อได้ที่ Perfect Companion Pet Care 02 800 9090 สุขภาพดีมีให้ครบ SmartHeart